พามารู้จักโครงการโดรนเพื่อการป้องกันประเทศฝีมือคนไทยกันครับ สวัสดีครับพี่ยง
สวัสดีครับ
ครับผมฮะสวัสดีครับผมขออนุญาตติดไมค์ให้พี่ยงเลย
ครับผมครับ
ครับพี่ยงแนะนำนิดนึงครับ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
เดี๋ยวผมเท้าความนิดนึงนะครับทางบริษัท
อ่ะ
systronics นะครับ ตอนนี้เรามีความร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศทำต้นแบบโดรนเพื่อนำมาผลิตในประเทศไทยทั้งหมด
ครับ
อย่างมีเหตุปะทะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะทำให้เห็นว่าเราขาดแคลนทรัพยากรหรือ resource ต่างๆ ที่เราจะต้องนำเข้าเนี่ย
ครับ อืม
ตอนนี้ก็คือเราพยายามจะต้องผลิตเองให้ได้ทุกชิ้นภายในประเทศ
ครับ
นะครับและอันนี้ก็เป็นเรียกว่าตัวต้นแบบแล้วกัน ซึ่งมีหลายแบบโดยเราใช้ยี่ห้อว่า
ครับ
Mussys Military Unmanned System by systronics โดยลำนี้ออกแบบมาติด gripper ได้ เพื่อส่งวัสดุแล้วกัน
อ่านะฮะเอาไปส่ง
ไปยังชายแดนหรือไปจุดอะไรต่างๆ ส่งไข่ส่งอะไรตามที่เราเป็นข่าวกัน
พัสดุให้ โอเค
นะครับ และสามารถบินกลับมาได้โดยสามารถเดี๋ยวล็อกเป้านะครับ
อ่า
หรือว่ากำหนดจุดในการปล่อยเนี่ยได้แบบอัตโนมัติ
ครับ เซตภารกิจล่วงหน้าได้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็ให้เขาออกไปทำภารกิจแล้วเขาก็กลับมาเอง
แล้วกลับมาเองใช่ครับ
อ๋อสุดยอดนะฮะครับ
ประมาณนั้น เนาะเราไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับเราก็จะมีรุ่นอื่นด้วยนะครับ
อ่าฮะครับผม ครับ
อย่างตัวนี้ก็จะสามารถเรียกว่าพับแขนได้ให้
อืม
ทหารเนี่ยพกติดตัวแล้วก็สะดวกมากขึ้น
ครับ
และในอนาคตเนี่ยยังสามารถนะครับในการส่งผ่าน4G 5G
อ่าครับ
นะครับแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของการติด anti jamming ได้ด้วย ในการใช้งานแนวหน้าเนี่ยจะได้ใช้ได้งานได้อย่างประสิทธิภาพนะครับ
ครับ อ่า นะฮะก็คือพูดง่ายว่าออกแบบมาเพื่อที่จะใช้งานสำหรับแนวหน้า
ประมาณนั้น ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานภารกิจต่างๆในเนี่ยก็
สำหรับงานป้องกันประเทศโดยเฉพาะ
คนไทยเป็นคนทำโปรเจกต์ตรงนี้
ใช่ครับ
ตอบสนองการใช้งานสำหรับกองทัพไทย
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัว Mussys ครับ